จุดเริ่มต้นของหนูก็คือการไปดูพ่อไดที่สนามไดค่ะ ก็อยากลองเล่นดูบ้างพ่อก็เลยเรียกโปรมาดูค่ะ ไปก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะ เพราะว่าก่อนลงสนามพ่อก็บอกไว้ว่าเรามาเพื่อเรียนรู้ค่ะ แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าโอเคในเมื่อเด็กคนหนึ่งที่ตีกอล์ฟด้วยความชอบตลอดอะไรเงี้ยเดินมาพูดกับผมแบบนี้นั่นหมายความว่าแสดงว่าเขาน่าจะมีความหิวมีความอยากที่จะไปในกีฬานี้นั่นก็คือจุดเริ่มต้นเลยครับของครอบครัวผมที่ให้เวลากับกอล์ฟกับเขามากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงบุญยนุช ศุภกิจบุญชู ชื่อเล่นชื่อยาย่าค่ะ อายุ 13 ปี เรียนอยู่ที่ The American School of Bangkok ค่ะ ก็ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่แข่งมานะคะ ก็ได้มีโอกาสคว้ารางวัลหลายรายการอยู่ค่ะ แล้วก็ปีนี้ได้เป็น Brand Ambassador ของ TaylorMade ค่ะ ก็ดีใจที่ได้ใช้กีฬากอล์ฟเป็นเวทีทำให้คนได้รู้จักหนูมากขึ้นค่ะ จุดเริ่มต้นของหนูก็คือการไปดูพ่อไดที่สนามไดค่ะ ก็อยากลองเล่นดูบ้างพ่อก็เลยเรียกโปรมาดูค่ะ ก็เรียนไปเรื่อยๆ โปรก็พาไปแข่งแมตช์แรกค่ะ ก็แมตช์แรกก็ได้แชมป์เลย ก็รู้สึกว่าการที่ได้แชมป์มันท้าทายแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ ก็ตอนนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เป็นแมตช์แรกแต่ว่าไปก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะ เพราะว่าก่อนลงสนามพ่อก็บอกไว้ว่าเรามาเพื่อเรียนรู้ค่ะ แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ค่ะ นักกอล์ฟที่เป็นไอดอลของหนูคือพี่จีน อาฒยา ฐิติกุลค่ะ พี่เขามีวินัยที่ดีมากๆเลยค่ะ เล่นกอล์ฟอารมณ์ดียิ้มแย้มตลอดเวลาค่ะ แล้วเขาก็เป็นนักกอล์ฟที่เก่งมากๆด้วยค่ะ ก็ชอบที่เขาหันมายิ้มให้แฟนคลับตลอดเวลาค่ะ เขาโฟกัสแต่ว่ายังมีเวลามาทักทายค่ะ แล้วก็เก่งมากๆเลยค่ะ นิ่งมากๆ ก็อยากเดินตามรอยพี่จีนค่ะ
ตอนที่เขาเริ่มแข่งกอล์ฟจริงจังมาได้สักปีหนึ่งแล้วครับก็คือแมตช์นั้นจะเป็นแมตช์ที่รวมตัวของแบบ เยาวชนจากทั่วภูมิภาคเลย แล้วก็แมตช์นั้นคือเขาพลาดรางวัลไปแต่คือสกอร์มันก็จะติดกันอะไรอย่างเงี้ย แมตช์นั้นก็คือหลังจากจบแมตช์เขาเป็นคนเดินเข้ามาหาผมเองแล้วก็พูดว่าแบบว่าเขาเสียดายผมก็เลยบอกว่ารู้ใช่ไหม ว่าเพราะอะไรทำไมถึงยังมีความผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกรู้ว่าเขาซ้อมน้อย อะไรเงี้ยผมก็เลยบอกตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยคิดว่าโอเคในเมื่อเด็กคนหนึ่งที่ตีกอล์ฟมาด้วยความชอบ ตลอดอะไรเงี้ยเดินมาพูดกับผมแบบนี้นั่นหมายความว่าแสดงว่าเขาน่าจะมีความหิวมีความอยากที่จะไปในกีฬานี้นั่นก็คือจุดเริ่มต้นเลยครับของครอบครัวผมที่เหมือนกับว่า ให้เวลากับกอล์ฟ กับเขามากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับก็เริ่มมาจริงจังมากขึ้นอีกก็เขาก็บอกอยู่ตลอดเวลาครับว่าคือเป้าหมายสูงสุดของเขาก็คือเขาอยากเป็นโปรกอล์ฟไปแข่งใน LPGA เขาอยากได้แชมป์เมเจอร์อะไรของเขาแต่ว่าด้วยความเป็นผู้ปกครองเราก็จะ คอยบอกเขาว่าคุณพูดอย่างเดียวไม่ได้นะ คุณจะต้องทำให้เห็นเป้าหมายของคุณนะใหญ่จริงแต่สิ่งที่คุณต้องทำก็คือว่าคุณจะต้อง หาเป้าหมายเล็กๆด้วยในการที่จะทำเป้าหมายเล็กๆให้สำเร็จแล้วถึงจะไปหาเป้าหมายใหญ่ๆได้เก่งทำยังไงหนึ่งคือขยันซ้อมขยันซ้อมเสร็จแล้วต่อไปจะเป็นยังไงคุณก็ไปแข่งในแมตช์เยาวชน คุณก็ต้องไปได้รับการยอมรับในแมตช์เยาวชนคุณก็ต้องชนะในแมตช์เยาวชน ในแต่ละทัวร์นาเมนต์ที่เขาไปก็คือมันเป็นการพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆครับ ในทุกระดับถ้าเขาทำได้ก็จะมีแววไปถึงเป้าหมายที่เขาวางไว้นั่นแหละครับซึ่งทางนี้เราก็เลยคุยกันว่า ในตารางของแต่ละเดือนหรือ2เดือนอะไรก็แล้วแต่ผมก็จะมากางให้เขาดูเลยว่า เขาจะมีแข่งอะไรบ้าง หรือเขาจะต้องเก็บคะแนนเพื่อที่สะสมเพื่อที่ไปหาเก็บ ranking อะไรที่ไหนบ้างและทีนี้เนี่ยมันก็จะมีเวลาว่างในเสาร์อาทิตย์นั้นๆอยู่ เราก็จะมาคุยกันว่า โอเคเสาร์อาทิตย์นี้หนูว่างนะหนูอยากจะไปไหนกับเพื่อนหนูก็ไปเราก็จะคอยตามดูแลกันตลอดแบบนี้ครับก็คือคุยกันเป็นกิจจลักษณะเลยเขาได้ balance ชีวิตเขาได้ผมจะไม่ได้บังคับว่าคุณจะต้องซ้อมคุณจะต้องแข่งอยู่ตลอดเวลา
ตอนนี้หนูก็โฟกัสในเรื่องการซ้อมค่ะ แล้วก็โฟกัสพัฒนาตัวเองค่ะ เรื่องสวิงแล้วก็ mental ค่ะ ก็ตอนเช้านะคะ จันทร์ถึงศุกร์ก็จะ chip putt ที่โรงเรียนหน้าโรงเรียนค่ะ พอเลิกเรียนเสร็จก็เรียนกับโปรค่ะ พอเรียนกับโปรเสร็จก็ฟิตเนสตอนเย็นค่ะ
คือผมเลี้ยงลูกแบบ เป็นเพื่อนกับลูกครับแบบเลี้ยงแบบเพื่อนเลย ง่ายๆเลยเพราะว่าเด็กเจนเนี้ยเด็กสมัยเนี้ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะ มีความคิดเป็นของตัวเองสูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลี้ยงลูกแบบเพื่อนผมว่าข้อดีก็คือมันสามารถคุยกันได้ทุกเรื่อง เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเรา ไปตีกรอบเขาเราไปเข้มงวดอะไรกับเขามากอ่ะส่วนใหญ่อ่ะลูกเขาจะไม่ค่อย เปิดใจในการที่เราเวลามีอะไรจะมาปรึกษากับเราอะไรแบบนี้ครับเพราะสุดท้ายแล้วอย่างที่ผมบอกคือถ้ากอล์ฟมันเริ่มต้นด้วยจากความสุขในการเล่นผมก็ไม่มีอะไรไปฝืนครับถ้าสมมติ ในอนาคตอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ชอบแล้วแต่เขาก็ยังมีทางที่เขาไปของเขาเราก็ happy ด้วยครับไม่มีปัญหา
หนูอยากให้คนจดจำหนูเป็นนักกอล์ฟที่เก่งค่ะ มีความสามารถเล่นกอล์ฟด้วยความมุ่งมั่นค่ะ แล้วก็อารมณ์ดีค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้หนูอาจจะยังมีหน้าบึ้งบ้าง แต่ว่าก็จะพยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเชื่อว่าสักวันหนูต้องทำได้ค่ะ
ก็อยากให้ลูกเป็นนักกอล์ฟที่ได้รับการยอมรับจากทุกคนนะครับว่าเป็นนักกอล์ฟที่เก่งมีความสามารถแล้วก็ มีความสุขกับการเล่นกอล์ฟครับแค่นี้ก็ happy มากๆแล้วครับ
ชอบตอนที่เดินกับพ่อค่ะ พอหนูตีดีพ่อก็จะชม แต่พอตีไม่ดีพ่อก็จะบ่นค่ะ ทั้งๆที่พ่อยังก็ตีไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ค่ะ ขอบคุณพ่อที่เดินไปด้วยกันทุกก้าวค่ะ ขอบคุณพ่อที่เป็น buddy ที่คอย support ตลอดเวลาค่ะ แล้วก็พ่อเป็น buddy ที่ดีที่สุดในโลกเลยค่ะ
เอาจริงๆถ้าแค่ไปออกรอบด้วยกันเนี่ยก็มันก็มีความสุขที่สุดแล้วครับได้เห็นลูกตีกอล์ฟลูกตีดีเราก็ happy เราตีได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วก็ให้มันเป็นโจ๊กไปให้เขามีความสุขเวลาอยู่กับเราก็โอเคแล้วครับก็แค่อยากจะบอกว่าสู้ๆครับป๊าป๊าก็เป็นกำลังใจให้อยู่ตลอดอยู่แล้วไม่ต้องซีเรียสว่าจะตีดีหรือไม่ดีขอให้ตีด้วยความสุขแล้วก็มีสติมีสมาธิเวลาเล่นกอล์ฟแค่นั้นก็พอใจแล้วครับยังไงป๊าป๊าก็อยู่ตรงนี้แหละครับเป็นกำลังใจให้ ผมก็จะบอกเขาว่าให้กลับไปดูเป้าหมายตัวเองว่าตัวเอง มีฝันไว้ว่าคืออะไรก็กลับไปมองฝันถามว่าช่วยได้ไหมก็ช่วยไม่ได้หรอกครับ แต่ว่ามันจะเป็นไฟเขาคงไม่หายเหนื่อยหรอกแต่ว่ามันคงเป็นไฟเติมให้เขาว่าเฮ้ยเขาก็จะต้องสู้ต่อนะเมื่อฝันเขายังอยู่ตรงนั้นเขายังไปไม่ถึง ถ้าไปมองกลับไปมองเป้าหมายตรงนั้นเนี่ยผมว่ามันจะเป็นไฟอย่างดีที่ให้เขาแบบสู้ต่อประมาณนั้นครับ